คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของ Bitcoin นะครับแล้วก็เหรียญ Altcoin เนาะไม่ว่าจะเป็นอ่า Solana นะครับที่มีข่าวที่ไม่ดีนะฮะรวมถึงเรื่องของ Metis หรือว่าเหรียญโปรเจกต์ Layer สองนะครับที่มาแรงมากๆโตขึ้นกว่าแสนเปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วก็มีในเรื่องของ คุณหมอไม่ใช่คุณหมอสิพยาบาลนะครับผมที่โดนไล่ออกในเรื่องของที่เขาได้ไปเปิด Account OnlyFans แล้วก็โดนไล่ออกในปีที่แล้วมีอัปเดตวันนี้ด้วยนะครับก็คิดว่าข้อมูลต่างๆที่ผมได้รวบรวมกันมาในวันนี้เพื่อนๆน่าจะชื่นชอบกันไปนั่นเองนะครับโอเคก็ก่อนที่ไปดูกันเนาะผมก็รบกวนนิดนึงนะครับอย่างเช่นเคยก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานคริปโต ดอกที่รวบรวมข้อมูลมาแบ่งปันกันหน่อยนะครับโอเคงั้นกดไลค์กันแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นในเรื่องที่เกี่ยวกับ Bitcoin ก่อนเลยแล้วกันนะครับก็ล่าสุดเนาะประธานาธิบดีนะครับนายยิบบุเกลี่เนาะก็ New Picture Profile นะครับก็เขาก็เล่นกับสื่อค่อนข้างดีเนาะได้พื้นที่สื่อชาว Bitcoin ชาวคริปโตเนี่ยเยอะมากๆนะครับก็เป็นเป็นรูปนี้นะครับผมเรียกได้ว่า เอ่อเปลี่ยนหมวกนะครับผมแล้วก็มีโลโก้ McDonald's เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าติดดอยอย่างเป็นทางการเนาะสำหรับประธานาธิบดีที่ประเทศเอลซัลวาดอร์รู้สึกต้นทุนเฉลี่ยรู้สึกจะอยู่ประมาณสัก สี่หมื่นเจ็ดพัน มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณนั้นนะครับผมก็ตอนนี้ราคาบิตคอยน์ก็ตกลงไปเอาเรื่องอยู่พอสมควรก็เป็นกำลังใจให้และกันนะสำหรับ ประเทศเอลซัลวาดอร์ให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ด้วยดีนะครับเพราะว่าผมคิดว่าเขาน่าที่จะมีความกดดันอยู่มากเลยแหละเนาะในฐานะที่เป็นที่เป็นประเทศแรกของโลกที่ประกาศให้ Bitcoin เป็นสกุลเงินที่ถูกต้องตามกฎหมายที่ประเทศของเขานะครับก็ต้องจับตากันดูต่อไปแหละว่า Bitcoin จะกลับมาได้หรือเปล่านะครับแต่สำหรับส่วนตัวผมผมเชื่ออยู่แล้วแหละว่ามันจะกลับมาได้ไม่ช้าก็เร็วนั่นเองนะครับยังไงก็ตอนนี้มันเป็นขาลงอยู่เนาะก็ยังไงรอดูกันต่อไปว่ามันจะลงถึงแค่ไหนนะครับผมซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามันลงเยอะโอเคแหละผมคิดว่าโอกาสที่มันจะขึ้นเยอะ ก็ก็มีสูงเนาะคือสมมติถ้าแบบอ่ะพูดง่ายๆเนาะสมมติถ้ามัน สามหมื่น ใช่ป่ะเฮ้ยสมมติถ้ามันแค่กลับมาในส่วนของตัว เอ่อ หกหมื่น หรือว่าไฮเดิมของมันเนี่ยก็โอ้โห หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะก็หมายถึงว่าเฮ้ยการที่มันตกลงแรงเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นในโอกาสเหมือนกันสำหรับคนที่เตรียมแผนการอะไรบางอย่างเอาไว้ตอนที่มันตกนั่นเองนะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆในเช้าวันจันทร์วันนี้นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทางทวิตของคุณเดนิสพอร์เตอร์เนาะก็คือเขาได้เอามาบอกนะครับว่าจริงๆแล้ว Bitcoin เนี่ย ไม่ได้เหวี่ยงอะไรแต่อย่างใดนะครับผมชาวชาวคริปโตก็คิดกันไปเองนะครับเพราะว่า Bitcoin เหวี่ยงน้อยกว่า Netflix ซะอีกนะครับผมก็เลยได้ว่าช่วงที่ราคา Bitcoin ตกลงไปจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแต่แค่ Bitcoin ที่ตกนอนจริงมันตกกันทั้งโลกนะครับเรียกได้ว่าตลาดทุนตลาดหุ้นต่างๆเนี่ยโอ้โหแดงเถือกนะครับผมโดยเฉพาะ Netflix ที่โอเคต่อให้มีกำไรสูงเกินกว่าคาดถึงนะแต่หมายถึงว่ายอดคนใช้ยอดผู้ใช้งานเนี่ยโอเคอาจจะยังไม่ได้เยอะตามคาดก็เลยได้ส่งผลให้หุ้นเทคต่างๆตอนนี้ตกต่ำลงมาแบบเรียกได้ว่าหนักหน่วงอยู่พอสมควรนะแล้วก็คริปโตก็คงจะหนีไปไม่พ้นนะครับก็เลยได้ว่าตกต่ำลงมาด้วยกันซึ่งอีกหนึ่งเหตุผลนะครับคงจะไม่พูดถึงคงไปไปไม่ได้นะเพราะว่าหุ้น tech หรือว่าหุ้น growth ต่างๆตอนนี้ก็ตกลงมาหนักเนาะเรียกได้ว่าร่วงห้าวันติดนะครับผมอันนี้เป็นข้อมูลที่มาจากทาง Talo Trader เค พี เนาะก็คือเอ่อคนเนี่ยคงที่จะ คือยังไม่รู้ว่าเฟดเนี่ยจะเอายังไงนะครับผมในการประชุมเร็วๆนี้เนาะซึ่งในเวลาไทยเนี่ยก็น่าจะประมาณสักวันพุธเวลาตีสองนะครับผมเขาก็กังวลกันแหละว่าเฮ้ยจะมีการปรับในเรื่องของดอกเบี้ยอะไรยังไงมีนโยบายอะไรยังไงนะครับซึ่งก็เกิดความไม่แน่นอน ซึ่งเวลาที่เกิดความไม่แน่นอนเนี่ยยังไงคนก็เฮ้ยถอนตัวก่อนรอรอดูสถานการณ์ดีกว่านะครับยังไงก็วันพฤหัสนี้เนาะยังไงจับตาสำหรับทางสถานการณ์ของการประชุมนี้กันให้ดีนะครับเพราะเพราะว่าถ้าออกมาไม่ดีก็คงที่จะลงกันไปอีกเนาะแต่ถ้ากลับกันถ้ามันผิดคาดเนี่ยผมคิดว่าก็น่าที่จะส่งผลให้เม็ดเงินต่างๆที่เขารอกันอยู่ sideline เนี่ยหรือว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเอาเงินพักเอาไว้ก่อนเฮ้ยดูดิว่าจะเอายังไงนะครับผมถ้าโอเคมีมีมาตรการอะไรที่มันเป็นในเชิงที่บวกเนาะหรือว่านักลงทุนมองแล้วว่ามันโอเคเนี่ยก็น่าที่จะทำให้เม็ดเงินต่างๆหลั่งไหลเข้ามาได้เราก็อาจที่จะได้ทำเงินกับในช่วงช่วงนั้นได้ยังไงก็ ติดตามข่าวสารข่าวนี้กันอย่างใกล้ชิดเลยเนาะสำหรับการประชุม ที่ทางสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับจริงๆแล้วถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะเพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมเรียกได้ว่ามีข่าวดีมาตลอดสัปดาห์เลยเนาะสำหรับชาวคริปโตนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Coinbase X Mastercard เอ็น เอฟ ที เนาะที่จะให้คนเนี่ยเข้าไปซื้อ เอ็น เอฟ ที โดยใช้ Mastercard หรือว่าบัตรเครดิตได้นั่นเองนะอันนี้เป็น Weekly Crypto Recap จากทาง Blockwork นะครับผมแล้วก็มีเรื่องของ Intel กำลังที่จะทำในเรื่องของชิปเนาะสำหรับการขุดนะฮะเขาก็เลยมองว่าเฮ้ยอนาคตเนี่ยอุตสาหกรรมการขุดคริปโตเนี่ยมันก็จะอยู่ต่อไปนี่แหละเพราะว่ากว่า Bitcoin เนี่ยจะขุดได้ถึงหมดเนี่ยโอ้โหก็เป็นร้อยปีเนาะก็ Intel ก็กระโดดเข้ามาร่วมวงในเรื่องของอุตสาหกรรมการขุดด้วยนั่นเองถือว่าเป็นเรื่องที่ ไฟเขียวมากๆสำหรับคริปโตนะฮะประกอบกับโอ้โหหลายเรื่องเลยนะ Microsoft นะครับผมซื้อ บริษัท Activision เนาะถือว่าเป็นการซื้อที่ใหญ่ที่สุดของเขาเลยก็ว่าได้นะครับ เจ็ดหมื่น ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งการซื้อครั้งนี้จะเข้าสู่ในโลกของ Metaverse นั่นเองซึ่งเราก็อาจที่จะเห็นเกมที่แบบดังๆเนาะสำหรับค่าย Activision นะครับอย่างเช่นดังๆที่ผมเคยเล่นก็คือ Call of Duty ใช่ไหมเออเฮ้ยมันอาจที่จะมาเชื่อมโยงอะไรกับโลกคริปโตได้นะครับเพราะต้องยอมรับว่าคือถ้าจะให้บริษัทที่ทำคริปโตแล้วก็โอเค เอ่อคือเหมือนแบบเพิ่งสร้างเกมใหม่ๆเลยอะแล้วก็เริ่มที่จะเอาเข้าไปในโลกคริปโตหรือว่าโลกบล็อกเชนหรือว่า Play to Earn อะไรต่างๆจริงๆแล้วมันก็ได้เนาะแต่การสร้างเกมที่ดีๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยซึ่งมันอาจที่จะใช้เวลาเนาะแต่การที่บริษัทเกมที่มีแบบดั้งเดิมอยู่แล้วเนี่ยแล้วเขาก็มาใช้ plug-in หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่จะให้มันเข้าไปอยู่ในโลก Metaverse หรือว่าโลก เอ็น เอฟ ที อาจจะเป็นหนึ่ง ตัวอย่างละกันที่น่าจับตามองเพราะว่าบริษัทต่างๆเหล่านี้เขามี resource ค่อนข้างเยอะแล้วเขาก็มีเกมที่เล่นและสนุกเยอะอยู่แล้วนะฮะซึ่งการที่เอาเกมต่างๆเหล่านั้นมา plug-in หรือว่ามาทำอะไรบางอย่างให้มันแบบเออให้มันเป็น เอ็น เอฟ ที ได้หรือว่าให้มันเล่นแล้วได้เงินได้อาจจะเป็นเรื่องที่น่าจับตามองในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับประกอบกับนะครับทาง Instagram เนาะก็ได้เตรียมที่จะ integrate อ่า เอ็น เอฟ ที นะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่า Instagram กับ Facebook ไม่น่าที่จะใช้บล็อกเชนของคริปโตที่เรารู้จักกันนะผมคิดว่าเขาน่าที่จะใช้บล็อกเชนของตัวเองนะครับเพราะว่า ไม่รู้สิเขาเขาก็ก็คงคิดว่าเขาสามารถจะทำได้นั่นแหละเนาะแล้วก็เขาทำแล้วมันคุ้มกว่าแล้วก็ควบคุมได้มากกว่าสำหรับบล็อกเชนของเขาที่เป็น private นั่นเองนะแต่ก็ไม่รู้นะอนาคตอาจจะทำเซอร์ไพรส์ก็ได้แต่ผมคิดว่ายากครับที่ทาง Facebook กับทาง Instagram จะมาใช้บล็อกเชนของ ethereum นะหรือว่าเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงสำหรับ Facebook กับ Instagram หรือว่า Meta เนี่ยว่าเขาจะเออใช้บล็อกเชนของที่ไหน หรือว่าใช้ของตัวเอง คอมเมนต์บอกกันมาแล้วกันนะครับ แล้วก็เป็นในเรื่องของ BlackRock อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่นะ เพราะว่า BlackRock ถือว่าเป็นกองที่ยักษ์ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะฮะ เตรียมที่จะเปิดบล็อกเชน อี ที เอฟ นะ แต่อันนี้ยังไม่รู้จะได้รับการอนุมัติจากทางกลตหรือเปล่า อย่างไรก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปแล้วกันสำหรับทาง BlackRock เนาะ ก็ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ปีที่แล้วเรามี Bitcoin Future อี ที เอฟ ถูกต้องไหม ปีนี้เราอาจที่จะได้มีลุ้นในเรื่องของ Bitcoin Spot อี ที เอฟ ก็เป็นไปได้นะ อย่างไรก็ต้องจับตาสถานการณ์ของ Bitcoin อย่างใกล้ชิดเลยนะฮะ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องเกี่ยวกับทาง Twitter กันบ้างนะฮะ ก็เรียกได้ว่าล่าสุดทำการโพสต์รับสมัครงานนะครับผม แล้วก็มีการเปรยๆด้วยนะว่าอาจที่จะมีในส่วนของตัว ดาวเนาะหรือว่า ตัว governance หรือว่าการที่ให้คนเนี่ยถือเหรียญโทเค็น membership token อะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะโหวตอะไรบางอย่างได้ แต่อันนี้ยังไม่ชัวร์ว่าจะมีแบบนั้นหรือเปล่า แต่ก็เป็นอะไรที่ที่น่าจับตามองแล้วกันสำหรับ move Twitter นะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่า Twitter ถือว่าเป็นโซเชียลมีเดีย เจ้าที่แบบ support คริปโตมากๆนะ เรียกได้ว่าล่าสุดเขาก็ได้ให้เอา Twitter เนี่ยขออภัยให้เอา Picture Profile ของเราเนี่ยใน Twitter เนี่ยเปลี่ยนเป็น เอ็น เอฟ ที ที่เราไปซื้อหรือว่า Connect กับกระเป๋า ได้นั่นเอง ซึ่งตัว Picture Profile ของเราเนี่ยจากที่มันเป็นกลมๆถูกต้องไหมมันก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมๆอ่าสี่เหลี่ยมนะฮะเป็นรูปหกอ๋อไม่ใช่สี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมนะครับผมก็ถือว่า Facebook ค่อนข้าง friendly มากๆกับคริปโตเนาะก็เลยดูว่าน่าน่าจะ friendly ที่สุดแล้วเนาะก่อนหน้านี้มีเรื่องของการที่ใช้ตัว Lightning Network ถูกต้องไหมที่เอาไปผูกกับตัว Twitter สามารถที่จะจ่ายเงินทำทิปหรือว่าให้เงินค่าขนมอะไรต่างๆให้กับคนที่ contribute คอนเทนต์ทาง Twitter ได้แล้วถูกต้องไหมฮะ ตอนนี้ก็ได้มีในเรื่องของ เอ็น เอฟ ที แล้วนะฮะก็ย่าน่าจับตามองแล้วกันสำหรับ เฮ้ยอนาคต Twitter จะมีเหรียญหรือเปล่าอันนี้โอ้โหถ้ามีนี่อืมก็ว่ากันไปยังไงรอจับตาสถานการณ์ move นี้สำหรับชาว Twitter อย่างใกล้ชิดเลยละกันนะครับโอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องเกี่ยวกับ OnlyFans นี่นะครับหลายคนน่าจะชื่นชอบนะ ไม่ <laughs> รู้จริงเปล่านะฮะเพราะว่าผมเห็นช่องนี้น่าจะเป็นแฟนๆไม่ใช่แฟนๆเป็นผู้ชายซะเยอะนะครับผมสำหรับช่อง Crypto Dog เนาะก็ล่าสุดนะฮะ พยาบาลนะครับที่บอสตันนะที่ก่อนหน้านี้ได้เคยแบบได้ถูกไล่ออกเนาะเพราะว่าถูกค้นพบนะครับเพราะว่าเหมือนแบบดังอ่ะแล้วก็คือเขาไป ทำ OnlyFans แล้วกันนะแล้วก็อาจจะมีรูปว่าวิวเซ็กซี่อะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งโอเคแหละมันก็อาจจะยังไม่เหมาะในเรื่องของหน้าที่การงานที่เขาเป็นพยาบาลอะไรแบบนี้เนาะก็เลยได้ส่งผลให้เธอเนี่ยได้ถูกไล่ออกมานะผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นช่วง ที่เขาที่เธอถูกไล่ออกเนี่ยเดือนสิงหาในปีที่แล้วนะครับที่เป็นข่าวเนาะซึ่งนะครับผมคุณคุณแม่แล้วกันนะคุณแม่วัยสามสิบเจ็ดนะฮะก็ ก็คนนี้ชื่อว่า แอลลี่เลนะครับผมแอลลี่เลเนาะก็ หน้าตาประมาณแบบนี้นะครับผมก็เข้าไปติดตามกันได้นะอายุ สามสิบเจ็ด คุณแม่ลูกสองนะฮะสามารถเนาะที่จะทำเงินนะครับผมในโลกของ OnlyFans เนี่ยได้ราวๆสัก สองแสน เหรียญต่อเดือนนะหรือว่าประมาณสักเดือนละ หกเจ็ด ล้านบาทนะก็ถือว่าพอสมควรเนาะสำหรับ โลก OnlyFans นะเพราะว่าผมเห็นนี่แบบโอ้โหที่ผมเห็นจัดอันดับ ranking ของคนที่ไปทำ OnlyFans แล้วแบบได้ตังค์เยอะโอ้โหเรียกได้ว่าเงินเดือนละเป็นสิบ สิบล้านก็มีนะครับผมแต่ก็ถือว่ามีหลายๆประเทศละกันที่ไม่ค่อยที่จะชื่นชอบเนาะถือว่าเป็นข้อมูลข่าวสารมาแบ่งปันกันเฉยๆนะไม่ได้จะมาแนะนำให้ไปทำอะไรแต่อย่างใดนะฮะเป็นข้อมูลข่าวสารเนาะก็คุณแม่สามสิบเจ็ดคนนี้นะครับผมที่เป็นพยาบาลคนนี้เนาะก็โอเคแหละหลังจากที่ถูก ทางโรงพยาบาลนะครับผมได้ถูกไล่ออกมาเนาะก็ได้นะครับทำการรวบรวมทีมนะฮะหรือว่าแคสหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะฮะเธอนะครับผมได้รวบรวมทีมกว่า ยี่สิบ คนเนาะเพื่อที่จะสร้างโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มใหม่นะครับผมที่ชื่อว่า Wespace นั่นเองซึ่งเธอเนี่ยได้เชื่อว่านะครับคริปโตเนี่ยเป็น answer หรือว่าคริปโตเป็นทางออกที่จะไม่สามารถที่จะให้ใครมาเหมือนแบบมาแบนอะไรแต่อย่างใดหรือว่ามันเป็นโลกแห่งความเสรีประมาณนั้นและกันนะครับผมก็เลยได้ว่า จัดตั้งเนาะสำหรับตัวแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Wespace นะฮะซึ่ง Wespace เนี่ยมีกำหนดการในการที่จะเปิดในเดือน February หรือว่าเดือนหน้านี้แล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะใช้เหรียญในการจ่ายเนี่ยจริงๆแล้วเขาบอกว่ามีหลาย chain เลยนะเพื่อที่จะ ช่วยในเรื่องของการประหยัดในเรื่องของค่าแก๊สหรือว่าโอเคแหละแล้วแต่ว่าคุณจะใช้ chain ไหนก็ chain ไหนที่ค่าแก๊สถูกคุณก็สามารถที่จะไปใช้ chain ต่างๆเหล่านั้นได้นั่นเองก็คือรองรับหลาย chain นั่นเองนะครับผมซึ่งหน้าตาของ Wespace ก็จะประมาณแบบนี้นะฮะก็เลยดูว่าเขาบอกว่า new standard in the world นะครับขอไป in the เอ็น เอส เอฟ ดับเบิลยู World นั่นเองนะสำหรับตัวแพลตฟอร์มนี้ผมคิดว่าก็คงเป็นเหมือน OnlyFans เวอร์ชันคริปโตอ่ะพูดง่ายๆนะครับประมาณนั้นเนาะก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับผมถ้าใครลองแล้วยังไงก็มาคอมเมนต์แจ้งข่าวกันหน่อยสำหรับผมผมไม่รู้เรื่องนะผมไม่เคยเข้าไปใช้งานเลยนะครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องเกี่ยวกับ เกมกันบ้างนะฮะเมื่อกี้เนี่ยเราพูดถึง เอ็น เอฟ ที เนาะจริงๆเกมมันก็ค่อนข้างเกี่ยวโยงเนาะมันเป็นในเรื่องของ ความบันเทิงอะไรต่างๆนะครับผมนะก็เกมนะครับถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลน่าจะสังเกตว่า สิ่งที่ ไม่เปลี่ยนแปลงหรือว่าโอเคตลาดช่วงนี้มัน crash อะไรแต่อย่างใดเนี่ยแต่สิ่งที่มันจะไม่ลดลงหรือว่ามันจะไม่ตกเนี่ยคือเป็นในเรื่องของวิดีโอเกมในเรื่องของเม็ดเงินต่างๆที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้นะครับถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลน่าจะสังเกตว่าเกมนะฮะสีส้มๆตรงนี้นะเปรียบเทียบกับฟิล์มหรือว่าอุตสาหกรรมฟิล์มนะครับแล้วก็สี น้ำเงินฟ้าๆตรงนี้คืออุตสาหกรรม music นั่นเองซึ่งเกมถือว่ากินขาดแล้วก็ใหญ่กว่าตลาด ฟิล์มหรือว่าตลาด music อยู่เยอะมากๆนะครับผมสำหรับวิดีโอเกมนะก็เลยไม่อยากจะให้เพื่อนๆมองข้ามสำหรับตลาดนี้ไปนะครับแล้วก็ Play to Earn ปีที่แล้วถือว่าเป็นปีที่จุดพลุผมคิดว่าปี สองพันยี่สิบสอง ก็ถือว่าเป็นปีที่น่าจับตามองมากๆสำหรับโลกของเกมที่เป็นในรูปแบบ บล็อกเชนหรือว่า เอ็น เอฟ ที อะไรต่างๆนั่นเองเนาะตลาดเกมใหญ่จริงๆนะครับผมนะผมคิดว่าโอกาสในอุตสาหกรรมนี้มีค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะคุณจะเป็น creator หรือว่าคุณจะเป็นนัก cast เกมต่างๆอาจจะลองดูโอกาสของเกมที่อยู่บนบล็อกเชนอาจจะอาจจะเป็นอีกหนึ่ง ช่องทางในการทำเงินได้นั่นเองนะครับโอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องเกี่ยวกับ Solana กันบ้างนะฮะก็ล่าสุดโอ้โหทรงไม่ค่อยจะดีนะฮะหลายกูรูไม่รู้กูรูยังไงนะครับหรือว่า เป็นใครแค่บางคนหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบเนาะแต่ก็เป็นข้อมูลที่มาจากทาง Cointelegraph นะครับผมก็คือเป็นในเรื่องของตอนนี้โซทำทรงไม่ค่อยจะดีและการทำในเรื่องของ Head and Shoulder ในชาร์ตสัปดาห์เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะก็เรียกได้ว่า confirm เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ เป็นไปกินไหนกันยังไงนะสำหรับข้อมูลนี้นะครับซึ่งโอเคแหละถ้าเป้าหมายแล้วกันเนาะสำหรับตัว Head and Shoulder นะฮะก็จะประมาณสัก หกสิบเก้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐแล้วกันสำหรับในเรื่องของ ชาร์ต Solana นะครับยังไงก็ถ้าใครคิดเห็นกันยังไงสำหรับชาร์ตนี้คอมเมนต์บอกกันมาได้นะโอ้โหหกสิบเก้านะฮะจากตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ ร้อยต้นๆถูกต้องไหมตอนนี้หกสิบเก้าแล้วนะครับยังไงก็ขอเอากำลังเป็นกำลังใจให้กับชาว Solana เอาไว้ด้วยแล้วกันนะยังไงก็เตรียมแผนกันเอาไว้ให้ดีและกันสำหรับสายเทคนิคต่างๆนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ Metis ดาว กันบ้างนะฮะก็ล่าสุดถือว่าเป็น layer สองตัวหนึ่งเนาะที่มีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะฮะเรียกได้ว่า พุ่งขึ้นมากว่า เก้าหมื่นเปอร์เซ็นต์ นะฮะเกือบเกือบแสนเปอร์เซ็นต์ในรอบหนึ่งเดือนนะครับผมก็คือเป็นในเรื่องของตัว ที วี แอล นะหรือว่าเม็ดเงินต่างๆที่เข้าไปล็อกเอาไว้นั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะ Metis อยู่ที่ อันดับสี่นะครับผมในแง่ของเม็ดเงินต่างๆที่หลั่งไหลเข้าไปก็ Metis Network เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ fork มาจากทาง Optimism นั่นเองนะครับผมก็ทีนี้นั้นถ้าเข้าไปดูเนี่ยผมลองเข้าไปใช้เนาะก็มี โปรโตคอลหรือว่ามี DApp ต่างๆให้เข้าไปซิ่งอยู่พอสมควรแล้วกันนะอารมณ์เหมือนมีฟาร์มซิ่งนะครับคนก็เข้าไปฟาร์ม stablecoin รู้สึกจะได้ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะถ้าผมจำไม่ผิดนะหรือว่าถ้าเป็นฟาร์มเนี่ย governance ก็ได้เป็นหลายร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเนาะซึ่งผมก็ได้ทำข้อมูลในตัว Exclusive Content เอาไว้เรียบร้อยแล้วใน วันที่ สิบสี่ เดือนมกรานี้นะครับผมก็ยังไงถ้าใครอยู่ในตัว Exclusive Content หรือว่า ได้ support กันโดยเสมอมาก็ยังไงเข้าไปติดตามเข้าไปดูกันได้เผื่อจะได้เป็นอีกหนึ่งประโยชน์กันนั่นเองเนาะโอเคก็สำหรับผู้คนไหนนะครับที่ต้องการที่จะ support เนาะยังไงก็อย่าลืมกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาสั่งซื้อกาแฟเนาะเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการที่จะดูในส่วนของตัว Exclusive Content นะข้อมูล Research ข้อมูลแปลต่างๆจากต่างประเทศที่ผมไป Subscribe มาเนี่ยก็จะเอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันนะครับยังไงก็กดไปที่ตรงเนื้อหาพิเศษแล้วก็ข้อมูลพิเศษตรงนี้เดือนละสี่ร้อยห้าสิบบาทก็คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์แล้วก็ได้ข้อมูล research กันไป นั่นเองนะครับผมยังไงก็ คิดว่าคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆน่าจะชื่นชอบกันนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ Comment of the Day ของคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้กันบ้างนะฮะก็คุณ เค ซี วาย ได้ออกมาบอกว่าฟังลุงฉลกเมื่อวานแกบอกว่า btc มีโอกาสลงไปถึง สามหมื่น แย่ที่สุดคือ สองหมื่นเจ็ดพัน นะฮะก็ ยังไงแล้วเราไม่รู้หรอกนะว่าในอนาคตมันเป็นยังไงนะครับคงไม่สามารถที่จะมีใครมาบอกว่าเฮ้ยมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ได้เนาะแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่ดีมากๆและกันยังไงก็ก็ก็เข้าไปติดตามลุงฉลกในการสัมภาษณ์ในช่องต่างๆก็ได้นะมีค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็โอเคแหละมันอาจที่จะลงหรือว่าไม่ลงก็ได้แต่ถ้ามาลงเนี่ยก็ควรที่จะมีการ action หรือว่ามี การเตรียมหรือว่าการวางแผนอะไรเอาไว้ก็จะถือว่าเปลี่ยนจากวิกฤตให้เป็นโอกาสได้นั่นเองนะยังไงก็มีแผนสองเอาไว้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับหรือว่ามีแผน B เอาไว้นั่นเองนะครับโอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาจับของรางวัลเนาะสำหรับผู้โชคดี ที่จะได้ เสื้อกันไปนะครับผมก็คือคุณทแดน คุณชาติพิมุกนะครับผมยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะยังไงทักเข้ามาที่ ไลน์ ไอ Crypto Dog ได้เลยนะครับบอกว่าพี่เข้มเพิ่งตื่นหรือว่ายังไม่ได้นอนคะนะครับผมก็ ไม่รู้เหมือนกันครับจำไม่ได้แล้วนะฮะก็ทั้งสองอย่างแล้วกันนะครับโอเคก็ทักเข้ามาที่ ไลน์ ไอ Crypto Dog แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะทำการส่งเสื้อ Crypto Dog ไปให้ก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกันนะครับโอเคก็ขอบคุณทุกๆคนเลยเนาะที่เข้ามาร่วมสนุกกันนะครับก็อย่างเช่นเคยว่าถ้าใครมีข้อมูลอะไรอยากจะเสริมอยากจะเพิ่มเติมคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยคลิปวิดีโอถัดไปผมก็จะมาสุ่มแจกของรางวัลแบบนี้กันเช่นเคยนะครับโอเคก็ยังไงคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้เนาะยังไงเดี๋ยวเอาไว้ไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ